เอาละครับสัปดาห์นี้มาสรุปกิจกรรมกันว่ามีอะไรนะครับแล้วก็วันนี้มีการแนะนำเกี่ยวกับการซื้อแพ็คเพื่อจบกิจกรรมธาตุด้วยเนาะเพราะว่ามันใช้จำนวนเยอะมากนะครับว่าซื้อแพ็คหรือว่าเติมเพชรอันไหนคุ้มกว่านะครับเดี๋ยวไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่งซีเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับไปครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอนั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึงไม่ต้องพกพานะครับไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อมก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบผม RLENG GiMiNG นะครับแล้ววันนี้เรามาสรุป patch note นิดนึงนะฮะแล้วก็ที่เหลือเป็นสรุปว่า สัปดาห์นี้เติมแพ็คไหนดีนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันมีแพ็คที่น่าจะต้องคำนวณเยอะนะครับซึ่งเราคำนวณไปใน live stream แล้วได้ข้อสรุปมาแล้วว่า สัปดาห์นี้จัดแพ็คไหนคุ้มเนาะโอเคก่อนที่จะไปแพ็คงั้นเรามาพูดเรื่องอัปเดตนิดนึงก็คือผมจะพูดถึงเรื่องที่แบบว่านอกเหนือจากเมื่อวานนะครับกับที่มันอัปเดตมานิดนึงนะครับก็รอบนี้เนาะก็มีการปรับเลเวลมอนนะครับใน World Done นะครับ ปรับมา2เลเวลเลยนะครับเริ่มต้นที่ชั้นบนเนี่ยเริ่มต้นที่มอน70นะครับก็ตึงๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบกับผู้เล่นยังไงบ้างผมว่ามีเยอะนะตัดไป2เวลนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมีเรื่องของ season นะครับหอคอยใหม่นะครับก็เราสามารถลงเก็บของรางวัลได้ใหม่อีกรอบแล้วนะแล้วก็ลงซ้ำนะครับเมื่อวานใครที่ลงไปวันจันทร์ตอนนี้รีให้แล้วนะครับโอเคแล้วก็ของได้ที่ได้นะครับแต้มนะครับได้เท่าเดิมเนาะแล้วก็ของที่แลกในร้านค้าก็ได้เท่าเดิมนะครับเหมือนเดิมใช้แต้มเท่าเดิมนะครับซีซั่นนี้เหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ ต่อมานะฮะ อุปกรณ์ Night Crows มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็นะฮะเขาเปลี่ยนทั้งหมด3ชิ้นมีการปรับไม่ใช่เปลี่ยนนะครับก็คือจะมีตัวดูในเกมดีกว่านะครับก็จะมีตัวดูหน้านี้จะง่ายนะครับ สรุปแล้วก็คือมีตัวนี้นะครับที่มีการปรับเขาเพิ่ม stat มาอีกแถวหนึ่ง นะครับอันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะคือผมก็ไม่มีบวก9นะครับคือมันปรับตั้งแต่บวก9ขึ้นไปจะมีตัวแถวนี้ขึ้นมาครับอย่างตัวนี้เนาะตัวเข็มกัดนะครับก็เพิ่มค่าโอกาสต้านทาน damage สูงสุด 1% นะครับแล้วก็ตัวกรงเล็บนะฮะ วงเล็บนะครับได้ stat damage สูงสุดมาอีก 1% เนาะตรงนี้เลยนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนาะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นนกหวีดชิ้นนี้ผมว่าพิเศษกว่า เพราะว่าเป็น stat ที่บอกเลยว่า อาชีพดาบใหญ่สะดุ้งแน่นะฮะนี่เลยเพิ่ม stat ลด damage สถานะผิดปกติเนาะนะครับ25แต้มแล้วก็อัตราการลด damage สถานะผิดปกติสถานะผิดปกติก็พวก damage เกี่ยวกับพวก stun ของดาบใหญ่อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับ ดาบใหญ่ไม่ใช่ที่เป็น stun นะครับที่เป็นล็อกขาอะไรพวกนี้สถานะผิดปกติทั้งหลายนะครับ damage น้อยลงนะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องของหัวข้อหลักนะฮะ ก็มีประมาณนี้แล้วเพิ่มขีดจำกัดของกระเป๋าด้วยนะช่องเก็บกระเป๋านะครับ ประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็อีกนิดนึงถ้าเรื่องของอัปเดต มีอะไรนะมีตัวคอนเทนต์กิจกรรมหลักก็คือตัวเปิดกล่องนะครับเมื่อวานผมก็ลืมดูว่า ไอตัวไอที่เขาแจกเป็นกาชานี่มันอะไรนะครับปรากฏว่าเป็นของม่วงนะครับซึ่งกิจกรรมรอบนี้ก็กุญแจนะครับใช้กุญแจทองแล้วก็ไม่ได้มาง่ายๆในกิจกรรมเขาแจกมาทั้งหมด ถ้าอันนี้ต้องเล่นกิจกรรมธาตุเนาะถึงจะได้20นะครับก็ตัดไปก่อนอันเนี้ยอ่ะพอได้อยู่เนาะสุ่ม100ครั้งนะครับรีธาตุนะครับสุ่มไอช่องอ่ะสีนะครับ100ครั้งได้7ดอกนะครับ แต่เขาแจกรายวันด้วยนะแจกรายวันด้วยวันละดอกนะครับแล้วก็ตัวนี้เหรอก็ผสมธาตุนะครับ ก็มีใครเล่นก็ลองเล่นดูนะครับ เพราะว่าจะเล่นแค่นี้นะครับส่วนไอตัวธาตุหลัก20ดอกก็น่าจะไม่ได้เล่นครับ นี่ก็ถ้าใครเล่นกิจกรรมหมดเลยมันก็จะได้อยู่ประมาณ56ดอกนะเดี๋ยวใช่ไหมแป๊บนึงไม่ใช่46หรือเปล่า อันนี้20อันนี้7นะครับ27ละอันนี้3นะครับเป็น30แจกอยู่30ดอกนะฮะ30ดอกนะครับ แต่ว่าอันนี้ใช้ทั้งหมด56ดอกทั้งหมดเนี่ย นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ9 10 11 12 13 14 15 16 16แล้วนะครับ24นะครับ24 32 32 40นะครับ56นะครับต้องใช้ทั้งหมด56ดอก เนาะแต่ว่าถ้าใครรีนะครับเปิดได้แบบว่าสุ่มได้4อันบนก่อนนะครับก็สามารถ reset ได้เลย นะก็จะได้ของรางวัลซ้ำอีกทีหนึ่ง น่าจะเหมือนเดิมนะถ้า reset นะครับผมก็ไม่ได้ทำนะ แล้วก็ถ้ากุญแจไม่พอนะครับมาซื้อเพิ่มได้ในแพ็คนะครับอันนี้คือกิจกรรม นะฮะทีนี้ กิจกรรมรอบนี้ก็จะมีตัวกล่องนี้ใช่ไหมกับอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวหลักก็คือสุ่มธาตุนะครับ ผสมธาตุเนาะซึ่งกิจกรรมก็ถือว่าโหดอยู่พอสมควร ไอตัว 20 แจก 20 ดอกเนี่ยนะครับถ้าเทียบของรางวัลจากซีซั่นที่ผ่านมาจากกิจกรรมรอบที่แล้วนู่นนะครับ ก็แจกเหมือนกันเลยนะครับ แต่เพิ่มเติมมีกุญแจเข้ามานะครับ ก็กิจกรรมรอบที่แล้วมันจะเป็นตัว อันนี้เนาะของช่วง snow นะครับ ก็ผสมเอาหายากเนี่ยหรือว่าธาตุสีฟ้าเนี่ยผสมทั้งหมด 50 ครั้งขึ้นม่วงนะครับ ก็ใช้เยอะนะ รวมแล้วคูณแล้วก็ประมาณ 200 ชิ้นนะธาตุฟ้า ที่เราต้องหากันนะครับ ส่วนเปิดไม่น่ายากแล้ว ยากน่าจะตรงนี้นะครับ ก็ หาจากไหนอ่ะ ก็ลองดูครับว่าที่มีเรามีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หักลบกับที่เราต้องหาเพิ่ม แล้วถามว่าเติมแพ็คไหนคุ้มนะครับ เอาเดี๋ยวเอาที่คุ้มที่สุดไว้สุดท้ายเพราะว่ามันไม่ค่อยใช่ของระบบเกมเท่าไหร่นะครับ เอาเรื่องแรกเลยถ้าเติมแพ็คไหนคุ้มก็แพ็คนี้ครับแพ็ครายเดือน อันนี้เนาะจะได้ทั้งหมด 22 โลนะครับ ถ้าเติมเอง 6,000 ถ้าเติม ACK ประมาณ 1,400 นะครับ4,400นะครับโทษที 4,400 ก็จะได้ทั้งหมด 22 นะครับ ตรงนี้ 22 เราต้องหา 200 นะ อันนี้อีก 2 แพ็คนะครับ อันนี้ 2 แพ็คแพ็คละ 1,500 นะครับ 2 แพ็คก็ 3,000 ประมาณ 3,000 มัน ACK ประมาณ 1,400 ครับ ลองทำดู 1,475 นะครับในล่าสุดนะครับ 49 ดอลนะฮะ ก็ 2 แพ็คนะครับ เราก็จะได้อีก 22 โล เป็นเท่าไหร่ 44 นะครับ หมดแล้วนะครับธาตุที่คุ้ม แล้วก็ต่อมาถ้าจะมาจัดเพิ่มก็คงต้องเป็นแพ็คกิจกรรมนะครับ แพ็คนี้เลย100 ดอลลาร์นะครับ ก็ได้ 22 เป็น 66 นะครับ ซื้อ 2 แพ็คก็เป็น 88 นะ อันนี้อีกเท่าไหร่ 3,000 นะฮะ รวมๆแล้วนะครับ จัดอันนี้แล้วก็ถ้าไม่พออีก อันนี้ถ้ารวมอันนี้ด้วยมันจะอยู่ที่ประมาณ 13,500 บาทนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้เพชรมาอีก 26,000 นะฮะ อันนี้ได้มาทั้งหมด 88 แล้วใช่ไหม 26,000 เอาเพชรมาซื้ออันนี้ฮะ อีก 4 ก็จะเป็น เท่าไหร่ <laughs> เป็นเท่าไหร่วะ เป็น 12 นะครับ เป็น 12 โลละ12 กล่อง 12 กล่องก็ได้ประมาณ 132 นะฮะ ก็ยังไม่พอ เราต้องหาให้ได้ 200 แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีฟ้าอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะจบนะครับ แต่ถ้ายังไม่พออีก ถ้ามีเพชรเหลือหรือว่าไม่พอก็มาซื้อแพ็คนี้เพิ่มนะครับ ขอข้ามนะ เมื่อกี้ตรงนี้แล้วนะครับ ข้ามมานี้เลย อยู่ตรงนี้ครับ ใช้เพชรนะครับ อันนี้ทั้งหมด 12,000 แม่ เพชรพอไหมอ่ะมีเหลืออยู่ประมาณ 10,000 อาจจะหาเพิ่มอีก 3,000 นะครับเอาเพชรมาซื้ออันนี้อีกครับอันนี้มันจะจบอยู่ที่ 13,200 เพชรนะครับเราจะได้กาชาม่วงตรงนี้อีก22โลแล้วก็ตรงนี้อีก22อันนี้ก็เก็บไว้ใช้กิจกรรมอื่นได้อันนี้ก็คือคุ้มเนาะ นะครับแล้วก็ถ้ายังไม่พออีกนะครับ มาจัดอันนี้เพิ่ม ตัวแพ็คนี้ครับแนะนำเลย แนะนำเป็นอันนี้นะได้กาชาเยอะกาชาเยอะเนาะ นะครับก็ลองดูว่าจบที่เท่าไหร่ พิมพ์มาบอกกันได้นะครับอันนี้คือวิธีแรกที่แบบถูกต้องนะครับอีกวิธีหนึ่งอันนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับแนะนำนะครับว่า หาเพชรมาหรือใครมีเพชรอยู่แล้วจัดแพ็คนี้ไปเลย4แพ็คนะครับคุณจะได้ทั้งหมด4 4 16นะครับ16ชุดกล่องนี้16ชุดคูณ11นะครับก็จะอยู่ที่เท่านี้เลยผมคิดว่าเดี๋ยวผสมอะไรได้มันก็น่า จะมีพอนะครับเพียงพอที่จะทำ กิจกรรมจบเนาะกิจกรรมธาตุนะครับทำไมถึงแนะนำเป็นอันนี้ใช้เพชรนะครับถ้าใช้เพชรรวมแล้วทั้งหมดมันจะอยู่ที่ 64,000 นะครับ 64,000 เนี่ย เวลาใช้มันจะนับอยู่ในกิจกรรมใช้เพชรด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆจะได้เศษซาก นะครับเอามาทำของด้วย นะฮะอันเนี้ยทางเนี้ยน่าจะคุ้มสุดนะฮะเพราะว่าได้ใช้เพชรได้จำนวนจบกิจกรรมนะครับแล้วก็ได้ของด้วยนะครับ อยู่ไหนวะ แสนเพชร อยู่ไหนนะ อ่ะนี่ครับ เฮ้ยไม่ใช่ ขอโทษทีนะ นี่ครับจะได้เศษซากด้วยจะได้อันนี้1อันใช่ไหม แล้วมันขาดอีก 16,000 นะครับ 16,000 หาจากไหน ลองดูครับแพ็คหรือไม่ก็ซื้อเพชร นะฮะ คือง่ายๆนะครับก็ลองดูว่า อ๋อ มัน 64,000 ใช่ไหมจะใช้แพ็คไหนต่อถ้าอันนี้มัน 64,000 ก็มากดแพ็ค step อันนี้ต่อนะครับ อย่างที่บอกไปอีก 13,000 รวมกันก็จะกลายเป็น 77,000 นะครับขาดอีกประมาณ ถ้าจะเอาแค่ 80,000 ก็ขาดอีกแค่ไม่กี่พันก็มาจัดแพ็คพวกนี้ได้นะครับหรือว่าจะข้ามขั้นมาหน่อยกดเข้าไปเพิ่ม นะก็ลองดูนะครับหรือว่าจะเล่นแสนเพชรเลยก็ลองดูฮะผมว่าถ้าใช้เพชรน่าจะคุ้มสุดนะครับในเรื่องของ ผสมธาตุสุ่มธาตุนะฮะแล้วก็มาได้ตรงนี้ด้วยนะครับลองดูก็มานับมาแนะนำแพ็คกันประมาณนี้นะครับ ก็อัปเดตนี้ไม่มีอะไรมากนะครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่งซีดเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับแล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายนะครับ สุ่มได้อะไรยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ ไปแล้วบ๊ายบายฮะ เอาละครับมาสรุปกิจกรรมกันว่าสัปดาห์นี้มีอะไรแล้วก็ข้อแนะนำเกี่ยวกับการเติมแพ็ครอบนี้ด้วยนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้ารับฟังเรื่องนี้มันจะได้ประหยัดนะครับโอ้เพราะว่ารอบนี้เป็นมีกิจกรรมนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นกิจกรรมธาตุครับซึ่งมันจะมีแพ็ค ที่มันเกี่ยวกับเพชรด้วยเนาะมันจะมีแบบซื้อแพ็คธรรมดากับใช้เพชรอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับซื้อแพ็คเพชรอันไหนคุ้มกว่ากันด้วยนะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะและสามารถส่งซีเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับไปครับ